หมายความว่า ทุกสิ่ง ใน ชีวิตขอตัวใหญ่ๆเลยนะ คือ ครั้งแรก ขออภัยเขียนไม่สวยอีกแล้ว ต้องตะแคงนิดนึงเพราะเขียนตรงๆแล้วมันโดนบีบ <coughs> ทุกสิ่งในชีวิตคือครั้งแรก วันนี้วันที่6ตุลา ปี 2566 คือครั้งแรก คือ6ตุลาครั้งแรกในปีพ.ศ. 2566 ของผม มันคือครั้งแรกเลย นะ มันไม่เคยมีครั้งนี้มาก่อนเลยเนี่ยไอ้วันศุกร์ที่6ตุลาปี 2566 งาน บางคนบอกงานยังทำเหมือนเดิมนะครูเตไม่ได้กระซิบข้างหูด้วยครูเตวันเนี้ยมันเป็นวันแรกจริงๆเชื่อแต่งานนะมันงานเดิม แต่อย่าลืมว่า งานที่คุณทำเดิมแต่ มันคือวันแรก ของงานเดิม มันคือใช้วันแรกไม่ถูกมันวันแรกคือวันศุกร์ที่6ใช่ไหมมันคือวันใหม่ของงานเดิม มันใหม่แล้ว งง อ่ะเอาไม่ต้องไปลึกถึงงานเอาครอบครัว บางคนว่าพ่อแม่เลี้ยงมาไม่ดีทำร้ายฉันหรือว่าพ่อแม่ไม่ดูแล เขา เพิ่งเคยมีคุณครั้งแรกในชีวิตไม่ว่าเขาจะทำได้ดีหรือไม่ดีแค่ไหน นะ มันคือครั้งแรกของเขา เขาทำได้ดีสุดแล้ว บางคนบอกอ้าว กูเต แล้วถ้ามีลูก2คนนะ ก็ลูกคนที่2เนี่ยมันคือครั้งแรกที่เขามีคนที่2เขาไม่สามารถมีคนที่2ครั้งที่2ได้เพราะเขาจะมีอีกคนนึงก็เป็นคนที่3ครั้งแรกเหมือนกันทุกอย่างมันคือครั้งแรก เขาเลยไม่รู้ว่าถ้ามีคนที่3ครั้งแรกเนี่ยจะเอาใจคนที่2หรือจะบอกให้คนที่2เสียสละให้พี่พี่เสียสละให้น้องเขาไม่รู้ มันคือครั้งแรกของเขา ครั้งแรกของคุณเหมือนกันถ้าคุณเป็นพ่อเป็นแม่คนคุณรู้ว่าคุณพยายามทำให้ดีที่สุดในวินาทีในช่วงชีวิตช่วงนี้ถ้าใครเป็นพ่อเป็นแม่คุณ ถ้าบางคนทำได้ไม่ดีก็คือวันแรกของเขาเหมือนกัน ที่เขาจะเลือกเป็นแบบนั้น ประเด็นสำคัญก็คือให้คุณเข้าใจว่าทุกอย่างในชีวิตของคุณคือครั้งแรก การที่ผมมาไลฟ์สด อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ครั้งแรก แต่ มันคือครั้งแรกของวันที่ 6 ตุลาปี 2566 ผมจะไปคาดหวังให้มันเหมือนกับวันที่ 6 มกราปี 2566 ไม่ได้ เพราะนี่มันคือครั้งแรกของวันที่ 6 ตุลา พูดแล้วงงไหม ผมกลัวคุณงงมากเลย เพราะฉะนั้นถ้าใครดูไลฟ์ผมหรือย้อนหลังหรือเรียนกับผมเนี่ย ต้องมีสมาธินิดนึงนะ เพราะว่าเวลามันลึกเนี่ย มันต้องเอาความปัจจุบันจริงๆ ไปดูอดีต เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็ตาม และนี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตคุณที่คุณจะมองรูปแบบใหม่ เช่น แต่ครูเตกระซิบอีกแล้ว ที่ทำงานน่ะ มันมีคนที่ไม่ชอบเรา นะชอบนินทานะ ไปพรุ่งนี้เนี่ย สมมุตินะ พรุ่งนี้คือวันจันทร์ <coughs> ไปวันจันทร์ไปวันจันทร์ ก็เจออยู่ดี แต่มันเป็นการเจอครั้งแรกของวันจันทร์ที่เท่าไหร่ตุลานะ เป็นครั้งแรก คุณจะเลือกปฏิบัติแบบเดิมๆเหมือนปีที่แล้วเหรอ ทำไมไม่ให้เป็นครั้งแรกที่จะเป็นปฏิบัติแบบใหม่ เก็ตยัง คุณไม่เจอเขาปกติ แบบเบ้ปากใส่ คุณเบ้ปากทุกวันเลย เพราะคุณใช้ความจำเดิมแบบเดิมเป็นอัตโนมัติ แล้วมันก็ไม่ดีคุณก็รู้แต่คุณจะทำอ่ะ เหมือนรู้ว่ากินน้ำอัดลมไม่ดีก็จะกิน แล้วคุณจะโทษใครอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณเข้าใจเข้าถึงคำว่าครั้งแรกในชีวิต พรุ่งนี้จะเป็นวันเสาร์แรกในชีวิตของคุณ วันเสาร์ที่ 7 ตุลาปี 2566 แรกของคุณ คุณจะทำอะไร มันคือครั้งแรกของคุณ คุณจะทำอะไร ให้มันออกมา ดีที่สุด ไม่ใช่ พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงาน โอ้ไม่อยากตื่นนะ เฮ้ย แต่นี่เป็นการครั้งแรก ผมชอบบอกตลอดว่าคุณลองนึกถึงวันที่คุณได้งานวันแรกสิ คุณกระตือรือร้นแค่ไหน แค่ไหนอะ แล้วมันหายไป เพราะคุณหลงลืมครั้งแรก แต่คุณจะไปจำว่าครั้งแรกจะเป็นอย่างนี้ แล้วพอคุณไม่ได้อย่างครั้งแรก ใช่ไหม ไปเจอครั้งที่30 มันไม่ดีโดนด่ามานะ แล้วคุณก็เลยจำครั้งที่30 แล้วก็เลยหายไปละ แต่ถ้าผมบอกว่าทุกอย่างคือครั้งแรกในชีวิตคุณล่ะ ถ้านี่คือแบงค์ร้อย แบงค์ร้อยนะ นี่คือแบงค์ร้อย สมมุตินะ มันมีจริงอยู่แล้วแหละ แบงค์ร้อยอ่ะ เป็นสิ่งที่ผม <coughs> เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ผม เป็นสิ่งที่เราสร้างกันขึ้นมา แบงค์ร้อย สร้างมูลค่ากันขึ้นมา 100กับ100 บาทที่นี่กับ100 บาทที่ญี่ปุ่นก็ไม่เท่ากันละ100 บาทที่นี่กับ100 บาทที่ดาวอังคารก็ไม่มีค่าละ สมมตินี่คือแบงค์ร้อย วันนี้เนี่ยผมจับแบงค์ร้อยครั้งแรก ในชีวิตเลยอะ ครั้งแรก ในวันศุกร์ที่ 6 ตุลาปี 2566 ว้าว มันจะมีความสุขแค่ไหน ครั้งแรก ในวันเสาร์ที่ 7 ตุลา ที่ฉันตื่นขึ้นมาจากที่นอน ในรูปแบบใหม่อ่ะ ถ้ามันเป็นครั้งแรกมันจะเป็นรูปแบบเดิมไหมล่ะ คุณอยากได้ก็ได้นะ คุณจะทำอะไร คุณจะลุกขึ้นมา ปัดกวาดเช็ดถู ดูแลสุขภาพร่างกาย ทำกับข้าวแบบ ครั้งแรก ในทุกๆวันได้หรือไม่ นี่คือความเป็นจริง ของการเจริญเติบโต นี่คือความเป็นจริงที่เราหลงลืม เพราะเราอยากจะให้มันเป็นแบบคงเดิม ไม่มีอะไรคงเดิม สิ่งที่เป็นนิรันดร์ คือปัจจุบัน คอร์ส 15 วันนะครับ ปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่นเดียวเท่านั้น คือ เอาซีซั่น1ที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่น2ที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษา นี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่น1และซีซั่น2ราคาแค่ 16,900 บาท จาก 19,800 บาทนะครับ เรียน 15 วันซีซั่น1และ 15 วันซีซั่น2พร้อมกัน เท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา 30 วันเต็มๆ ในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไง การเขียนบันทึกยังไง ก่อนนอนทำยังไง หลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไง หายใจยังไง ระหว่างวันทำอะไรนะ ยังไม่พอ ซีซั่น2มีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ quantum jump นะ การนั่งสมาธิในควอนตัมนะ รวมถึงจิตวิญญาณ นะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่น2เนี่ยมีผู้สอนรับเชิญ3คน นะ เขาก็จะสอนเกี่ยวกับมิติคนนึงแต่ไม่บอกหรอกว่าใครต้องไปดูเอาเองสำหรับคนที่เรียนเกี่ยวกับมิตินะลึกนะอันนี้ลึกนะแล้วก็ยาวมาก นะแล้วก็อีกคนนึงก็เกี่ยวกับเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะพลังงานหรือการดึงดูดของเขานี่แหละนะอีกคนนึง ผมอึ้งมาก <laughs> เรื่องของการเก็งเลขหวยผมงงมากเลยว่าคือผมให้อิสระนะว่าดูซิว่าเขาก็ใช้นะ เอามาบอกนักเรียนในห้องนะว่าการเก็งเลขซื้อลอตเตอรี่มีแล้วก็ถูกด้วยนะ <laughs> มีคนขอบคุณเขาด้วยนะ มีคนขอบคุณเขาด้วยนะในถ้าใครได้ดู ข้อความที่ผมโพสต์แปะไว้ว่ามีคนขอบคุณใน แต่ละวันน่ะ ผมเอามาโพสต์เอาไว้ใน Facebook กันนะครับไปดูได้นะ ก็คือมีโบนัสคนช่วยสอนถึง3ท่าน นะครับ ไม่ได้คิดอะไรเพิ่มเลยนะเพราะฉะนั้น เต็มๆครับเนื้อหา30วันรวมๆแล้วนะ ไม่รวมกับเพลงที่ผมจะให้อีกนะมีอีกครับเพลงที่เอาไว้ก่อนนอนนะต้องฟังเพลงอะไรนั่งสมาธิยังไงมี นะครับก็คือ